กำนัน กำนัน รีบพาไปโรงพยาบาลเร็ว เร็ว
ไม่ต้อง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  พ่อรู้ดี ว่าพ่อ คงไม่รอด
พ่อ พ่อต้องไม่ตายนะจ๊ะ พ่อต้องอยู่กับหนู พ่ออย่าทิ้งหนูไปไหนนะ
พ่อเคยตายมาแล้วครั้งหนึ่ง จำไม่ได้เหรอ
แล้วครั้งนี้พ่อก็ต้องไม่ตาย ไปนะพ่อไป
ไปอย่าอย่าอย่า ไม่มีประโยชน์หรอก พ่อไม่ไหวจริงๆ ลง พ่อไม่รู้นะ ว่าแกเป็นใคร ถึงได้มาทำงานแบบนี้ แต่พ่อก็ภูมิใจในตัวแก ฉันยกลูกสาวฉันให้ หิน ต่อจากนี้ไปเนี่ย เป็นหน้าที่ของเองแล้วนะ ฉันหวังว่า เองคงจะดูแลลูกของฉัน ให้มีความสุขที่สุด
ครับกำนัน ผมจะรักฝนยิ่งกว่าชีวิตของผม
พ่อ
กำนัน กำนัน
พ่อ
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 พ่อกำนันพ่อ
พ่อ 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 พ่อพ่อตื่นขึ้นมาสิพ่อ พ่อจ๋า พ่อจ๋าพ่ออย่าทิ้งหนูไปพ่อ พ่อตื่นขึ้นมาสิพ่อ พี่ลง พี่ลงปลุกพ่อสิ พ่อ พ่อ พ่อเดี๋ยวพ่อจะไม่ทิ้งหนูไปไงพ่อ
ฝน
พ่อ
ฝน
พ่อ
บัคกะบูอินเตอร์